สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับ สู่การไลฟ์สด ไพ่นะคะ สวัสดี สวัสดีนะคะ แม่หมอไม่ได้มาไลฟ์สดนานมากแล้ว ตั้งแต่มีผู้ติดตาม แค่กี่คนนะคะ5 คน มาไลฟ์สด YouTube นะคะ มาดูนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนที่หนึ่งที่เข้ามาดู ไลฟ์สดใน YouTube นี้ แม่หมอขอเปิดไพ่ ใบแรกก่อนนะคะ Temperance การปรับพลังงานด้านบวกด้านลบนะคะ แสงสว่างของคุณปรับ balance ความรู้สึกหรือปรับสมดุลอื่นๆนะคะ ในด้านจิตใจการยอมรับการเรียนรู้ หรือว่าอยู่ในช่วงภาวะที่กำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข ตัวเองนะคะ ให้มันอยู่ตรงกลางไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะคะ พลังงานหยินหยางนะคะ พลังงานด้านบวกด้านลบนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ว้าว The Hierophant นะคะ พลังงานครูบาอาจารย์ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำปกป้องดูแลนะคะ ท่านคอย นำทางคุณเสมอนะคะ Days of Rebirth นะคะ มีเรื่องที่จะต้องจบลงเป็นเรื่องเก่าๆ เป็นเรื่องที่ไม่โอเค คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ แสงสว่างดวงดาว ขึ้นมาแล้วนะคะ ดวงดาวที่จะส่อง สว่างให้คุณพบเจอกับสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวแม่หมอมาดูกันนะคะ 5 เหรียญ บางคนยังไม่ได้ออกจากความขาดแคลน ใจที่บางคนก็รู้สึกว่า เอ้ย ทำไมเราความรักมันไม่โอเค หรือว่าการขาดแคลนเรื่องการเงินนะคะ ไพ่5เหรียญต้องการคนช่วยเหลือดูแล ด้านการเงิน จริงๆแล้วคุณมีทางออกนะคะ กุญแจจะเปิดประตูเข้าไปเพื่อหาทางออกนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเป็นผู้โชคดีคนที่หนึ่งเข้ามาแม่หมอบอกค่ะ การเงินที่ติดขัดติดลบเนาะ ทุกคนขอโทษนะ เหมือนมีแขก ว้า เดี๋ยวเอากุญแจก่อน หากุญแจแป๊บ ไว้แม่หมอมาไลฟ์ใหม่นะทุกคนได้ไหมอ่ะรอได้ไหมเนี่ยมีแขกที่บ้าน เปิดประตูบ้านแป๊บหนึ่งถ้ารอได้มานะคะ เอารถมาส่งเหรอ ขอโทษนะคะทุกคน มาต่อกันค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาดูกันนะคะว่าพลังงานที่เข้ามาเป็นยังไงบ้างโอ้โห เมื่อกี้ไปถึงไหนแล้วของไพ่5เหรียญใช่ไหมคะการขาดแคลนเรื่องการเงินแล้วก็ อยู่ในภาวะเศร้าบางคนก็ กินไม่ได้นอนไม่หลับคิดมากคิดเยอะแต่ก็ยังมีแรงสู้นะคะ คิดสู้แล้วก็บางครั้งมันอึดอัดมันไม่มีทางออก แต่จริงๆแล้วคุณมีทางออกเสมอนะคะในเรื่องการเงิน ทุกอย่างมันยังไม่ถึงที่สุด เห็นไหมคะพอพูดถึงการเงิน8ดาบ9ดาบ8ดาบมาพร้อมกับราชินีนะคะ แปลว่ามันยังไม่ถึงเวลาหมายถึงว่ามันอาจจะไม่ถึงที่สุดแล้วจริงๆ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทานด้านการเงินมาให้เรานะคะ Page of Swords คุณต้องศึกษาหาความรู้มากกว่านี้ มากกว่าเดิม เป็นคนที่ใฝ่รู้แล้วก็หาความรู้ใหม่ๆเข้ามาตลอด แล้วก็มีความรู้หลายๆด้านที่ไม่ใช่เกี่ยวกับงานที่ทำอย่างเดียวนะคะ ในโลกมนุษย์นี้ความรู้มีมากมายเหลือเกินที่เราจะสามารถมาแปลงเป็นเรื่องเงินได้ ความรู้ในการที่คุณจะนำมาเพื่อพัฒนาศักยภาพของคุณนำไปสู่ความมั่งคั่งนะคะ 4 เหรียญ ไพ่เศรษฐี 5 เหรียญ 4 เหรียญ ในอนาคตของคุณไม่มีอะไรที่แน่นอน จากคนที่ร่ำรวยก็ยากจนได้ จากคนที่ยากจนยังสามารถร่ำรวยได้ แล้วทำไมคุณจะทำไม่ได้ล่ะคะ ถูกไหมคะ มันไม่ใช่แค่ว่าใครคนใดคนหนึ่งจะปิดกั้นความสามารถของตนเอง เห็นไหมคะ ไพ่สี่เหรียญออกมาแล้ว The Emperor The Emperor ไพ่ของราชาเหนือราชา คุณก็มีความเก่ง หรือคนที่ผ่านเข้ามานี้คุณเป็นถึงเจ้าของกิจการผู้บริหารหัวหน้างานนะคะ มีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็มีความเป็นพ่อสูงนะคะ หรือบางคนก็เป็นผู้หญิงที่มีความเข้มแข็ง คนที่ผ่านเข้ามาดูไลฟ์นี้อาจจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้ แต่ว่าคุณมีความเข้มแข็งนะคะ มีความเป็นผู้นำสูง เพราะตัวคุณเองผ่านประสบการณ์การใช้ชีวิตหรือผ่านความลำบากมาเยอะ ตอนนี้มันถึงเวลาของคุณนะคะ 8 เหรียญนะคะ สิ่งที่คุณทำมามันสามารถต่อยอดและเพิ่มพัฒนาไปเรื่อยๆ มันใกล้จะถึงจุดที่คุณจะประสบผลสำเร็จนะคะ 8 เหรียญ ไพ่เหรียญของคุณมาแล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะ แม่หมอเพิ่งไลฟ์มาเมื่อกี้นี้ เป็นไพ่เล่าเรื่องไปเลยนะคะ ถ้าใครเข้ามาก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดึงดูดเข้ามาหากันนะคะ Eight of Cups นะคะ 1 ถ้วย ในช่วงนี้คุณรู้สึกอิ่มเอิบใจมากขึ้นไหมคะ มีความแบบว่ารู้สึกใจมันฟู หรือใจของคุณมันเริ่มต้น อิ่มเอมมากขึ้น พองโตมากขึ้น หัวใจคุณมันรู้สึกว่ามันได้รับความรักมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งในช่วงที่ความขาดแคลนหรือพลังงานเรามันตก มันจะทำให้เราแบบใจฝ่อ ตอนนี้ว้าว มันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้อันนี้เป็นไพ่ Knight of Pentacles นะคะ สิ่งที่คุณได้ลงมือทำ มันจะออกดอกออกผลถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะคะ คนไหนที่เคยทำงานสิ่งใดไว้ แม่หมอก็ไม่รู้ว่ามัน มันเป็นเรื่องที่บังเอิญไหมแม่หมอคิดว่ามันไม่บังเอิญ สิ่งใดที่คุณทำลงไปหรือปลูกไว้ย่อมได้รับสิ่งนั้น การกระทำใดก็ตามที่คุณทำลงไปณวันนี้มันอาจจะไม่ได้ตอบกลับในวันนี้ มันจะตอบกลับในวันข้างหน้า บางคนก็5ปี10ปีและ20ปี เป็นไปได้นะคะ แม่หมอก็เจอมากับตัวในการที่ใช้ชีวิตเนาะ กับเพื่อนเมื่อก่อนก็แบบเขาไม่เคยแบบบางคนเขาก็ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะแบบจะติดต่อหากันเงินค่าโทรศัพท์ก็ไม่มี เราต้องเป็นคนติดต่อไปคนเราทำไมเงินค่าแค่ค่าโทรศัพท์ติดต่อหากันก็ยังไม่มีเลย สมัยก่อนที่โทรศัพท์เขาจะแพงอย่างเงี้ยเนาะ แม่หมอนอกเรื่องไปนิดนึงค่าโทรศัพท์มันก็จะแพง แบบโทรทีต่างจังหวัดก็10กว่าบาทอะไรเงี้ยตามพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะเราก็โทรไป เราก็จ่ายค่าโทรศัพท์ได้บ้างในตอนนั้นนะคะสมัยก่อน เดี๋ยวตอนนี้อ้าวเพื่อนเราของเราประสบผลสำเร็จในชีวิต ตอนนี้เวลาไปไหนมาไหนเขาก็พาเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย support เราได้แม่หมอคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่แม่หมอเคยทำกับเขาไว้เมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการปลูกหรือให้สิ่งใดโดยไม่หวังผลตอบแทนแล้วอีกหลายปีผ่านไปอ้าวมันกลับ สิ่งดีๆนั้นกลับมาตอบแทนเราเองโดยเราไม่ได้คาดหวังนะคะ สองดาบมี เรื่องหงุดหงิดกวนใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็ สามารถ ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะคะไม่ใส่ใจไม่สนใจ ปิดหูปิดตาปิด เพราะเรื่องบางเรื่องมันไม่จำเป็นเรื่องบางเรื่องมันไม่ได้รับความยุติธรรม สิ่งที่คุณทำลงไปบางครั้งมันเอ็นเอียงอย่างนี้ใช่ไหมคะเป็นไพ่ตาชั่ง เราก็มองไปในทางที่ ดีไว้กันแล้วกันนะคะ เพราะมันเป็นไพ่ความคิดเป็นความคิดเล็กๆน้อยๆที่แทรกเข้ามาในด้านลบอย่างเงี้ยค่ะเรื่องบางเรื่องเราก็เอ้ยทำไมมันไม่มีอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมคนนั้นอย่างนั้นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นเราก็ปิดหูปิดตาไม่รับรู้ถ้ารับรู้แล้วก็เก็บมาทุกข์เองนะคะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะ อันนี้ The Magician นะคะไพ่ของความเฉลียวฉลาดนะคะ พ่อมดแม่หมอไหมคะ <laughs> ครูบาอาจารย์ เป็นครูบาอาจารย์นะคะเป็นนักวางแผนที่เก่งด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Knight of Swords Knight เป็นอัศวินนะคะ คุณจะมีการเดินทางหรือได้ออกเดินทาง ท่องเที่ยว หรือว่าการงานของคุณจะต้องมีการเดินทางนะคะ ราชินีดาบ King of Swords นะคะ คุณเป็นคนเฉลียวฉลาดชัดเจนมีความ มุ่งมั่นนะคะที่จะเอาชนะ สิ่งต่างๆด้วยตัวคุณเองนะคะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก Wheel of Fortune ว้าว มันถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ เรื่องบางเรื่องมันเป็นสิ่งที่เขาลิขิตไว้แล้ว ลิขิตไว้แล้ว กงล้อแห่งโชคชะตามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เราต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น โอ้โห Knight of Pentacles ความโชคดีโชคลาภจะเข้ามาหาคุณในไวๆนี้นะคะ หรือในเรื่องความรักก็จะมีคนแอบส่องคุณอยู่นะคะ ว้าว เขาเห็นคุณเป็นคนที่มีเมตตาใจดี ความอุดมสมบูรณ์จะมาหาคุณบางคนก็อาจจะท้องหรือตั้งครรภ์ได้นะนี่ ไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความสมบูรณ์จะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้ ดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ Wheel of Fortune มันถึงเวลาแล้ว อัศวินเหรียญได้หันหน้าด้านความโชคดีและการเงินมาหาคุณนะคะ ความอุดมสมบูรณ์กินดีอยู่ดีความสุขสบายก็จะมาหาคุณนะคะ รับพลังงานดีๆไปนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามาวันนี้ แม่หมอมาไลฟ์ผ่าน YouTube ปกติจะไลฟ์ผ่าน TikTok นะ <laughs> สามดาบเป็นอะไรนี่ เจ็บปวดเสียใจเรื่องใดอย่างหนักเลย โอ้ โอ้ มันสะท้อนเหรอ เดี๋ยวนะคะ ไฟสะท้อน เจ็บปวดเสียใจเรื่องไหนอย่างหนักเลย สามดาบ โอ้ อารมณ์เบื่อหน่ายด้วย อุ๊ย ทำไมไฟสะท้อนเดี๋ยวนะคะ อุ้ย ถ้าปิดแล้วก็จะมืดไหม อ๋อ ไม่มืด โทษนะคะ ปิดจอไปแล้ว อ้าว พลังงานเนี่ย ที่เข้ามาเนาะ เจ็บปวดใจเบื่อหน่ายเซ็งอยู่ในช่วงหลุมพรางที่ไม่ต้องการอะไรเลย อยากหันหลังหนีกับบางสิ่งบางอย่าง ไม่อยากรับรู้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หันหน้าหนี <laughs> เดินหนีถึงแม้จะมีสิ่งดีๆบ้างแต่ก็ไม่เอาแล้ว โอ้ ไพ่เรียงกันมาเลยนะ เสียใจ สามดาบ ห้าถ้วย แปดถ้วย สี่ถ้วย เป็นอารมณ์ความรู้สึกที่มันไม่โอเค เป็นอารมณ์ที่แบบ เอ้ย คืออะไรอ่ะ แม่หมอเก็บไพ่ก่อนนะ เดี๋ยวมาดูอีกสำรับถัดไป อุ้ย มือโดนเหรอทุกคน ไม่ได้เปิดไพ่นี้นานแล้วนะคะ มาดูสำรับความรักไหมทุกคน แล้วแม่หมอมาดูพลังงานด้านความรักไปนะคะ ชุดนี้เก็บก่อน ยังมีอีกชุดหนึ่ง ยังไม่ค่อยได้ใช้เลย ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะ ไม่ค่อยได้เปิดเลย ดูพลังงานความรักก่อน ความลับ เป็นคนขี้อาย เป็นคนลึกลับนะคะ คุณมีเสน่ห์ลึกลับ ดูตัวตนของคุณอาจจะเป็นคนที่กล้าแสดงออกจริงๆ แล้วคุณเป็นคนขี้อายนะคะ Secret Admire ไพ่ฉันกำลังคิดถึงคุณ ว้าว thinking of you miss you miss you ว้าว มีคนกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ แม่หมอมาตรงพลังงานความรักแล้วนะคะ มีคนกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ทำไมคิดถึงแบบ one night stand เหรอ ไม่ใช่นะ การขอหนึ่งคืนขอแค่แบบนั้นผ่านไป เฮ้ย my god อะไรอ่ะ ความรักแบบนี้ด้วยเหรอ อุ้ย อะไรเนี่ย การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในความรักของคุณมันจะเกิดขึ้น เอ้ย จาก one night stand จะเป็นอะไรที่แบบชัดเจนหรือเปล่า ว้าว ความรับผิดชอบแม่เลี้ยงเดี่ยว พลังงานที่แบบว่าครั้งเดียวเลยเหรอคะ ความรักแค่ผ่านๆ one night stand แล้วคุณก็จะกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ได้นะ หรือใครที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวผ่านเข้ามาอะไรนี่ โอ้ยแม่หมอก็ แม่เลี้ยงเดี่ยวเหรอคะ ความสัมพันธ์ที่สำคัญ การได้พูดคุยกัน สานสัมพันธ์กัน อยู่ใกล้ชิดกัน คิดถึงกัน ติดต่อสื่อสารกัน มันสำคัญนะคะ การให้ความสำคัญซึ่งกันและกันมันก็สำคัญนะคะ ในชีวิตของความรักเนาะ บางครั้งมีเรื่องที่ทะเลาะกัน มันอาจจะมีแค่เส้นบางๆเองนะคะ ที่ทำให้ไม่เข้าใจกัน ว้าวว้าวว้าว วันนี้แม่หมอมาเทส จุดจบฝังลึกไม่มีโอกาสครั้งที่สอง บางคนนี่ใจเด็ดมาก ความรักพอพลาดแล้วไม่มีครั้งที่สองเลย จบก็คือจบเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะได้รับโอกาสครั้งถัดไปนะคะ ทั้งหมดคือการเติบโตภายใน inner ground ตอนนี้คุณจะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นหลังจากที่คุณผ่านความเจ็บปวดเสียใจเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาแล้ว ว้ายแม่หมออ่านไพ่ตามหน้าไพ่นะคะ ความสุขอิสระนับถือตนเองนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้แม่หมอมาไลฟ์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ้ายังไงไว้มาไลฟ์รอบหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ผ่านเข้ามาเจอนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ